หมั่นเจริญมรณสติ จะช่วยให้วาระสุดท้ายของชีวิต จากไปได้อย่างสงบ แม้ว่าการเจริญมรณสติ หมายถึงการระลึกถึงความตาย จะเป็นหลักธรรมประการหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ทรงแสดง แต่ชาวพุทธส่วนหนึ่ง ที่ยังติดอยู่ในความเชื่อเรื่องโชคลาง มักจะปฏิเสธที่จะคิดถึงในเรื่องนี้ แท้จริงแล้ว เรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของความตาย เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากไม่ได้มีการเตรียมตัวไว้ก่อน จะเกิดความทุกข์มาก เมื่อเรื่องเหล่านี้มาถึง พระพุทธองค์ได้ตรัสสรรเสริญมรณสติว่า มรณสติ อันบุคคลทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ยังลงสู่พระนิพพานเป็นที่สุด และพระพุทธองค์ได้เคยตรัสกับพระอานนท์ว่า ตถาคตนึกถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก มรณสติกรรมฐาน หรือมรณานุสติกรรมฐาน สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลสังฆปรินายก ได้นิพนธ์ไว้ วิธีสร้างบุญบารมีว่า มรณสติกรรมฐานนั้น โดยปกติ เป็นกรรมฐานของผู้ที่มีพุทธจริต คือคนที่ฉลาด การใคร่ครวญถึงความตายเป็นการพิจารณาถึงความเป็นจริง ที่ว่าไม่ว่าตนและสัตว์ทั้งหลาย เมื่อมีเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญวัยเป็นหนุ่มสาว เฒ่าแก่แล้วก็ตายไปในที่สุด ไม่อาจล่วงพ้นไปได้ทุกผู้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนยากดีมีจน เด็กหนุ่มสาว แก่เฒ่า สูงต่ำ เหลื่อมล้ำกันด้วยฐานันดรศักดิ์อย่างใด ในที่สุดก็ทันกัน และเสมอกันด้วยความตาย ผู้ที่คิดถึงความตายนั้น เป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต ไม่มัวเมาในชีวิต เพราะเมื่อคิดถึงแล้ว ย่อมเร่งกระทำความดี และบุญกุศล เกรงกลัวต่อบาปกรรมที่จะติดตามไปในภพหน้าชาติหน้า ผู้ที่ประมาทมัวเมาต่อทรัพย์สมบัติ ยศถาตำแหน่งหน้าที่นั้น เป็นผู้ที่หลง เหมือนกับคนที่หูหนวกและตาบอด ซึ่งโบราณกล่าวตำหนิไว้ว่า หลงลำเนาเขาป่ากูหาพอได้ยิน หลงยศอำนาจย่อมหูหนวกและตาบอด และกล่าวไว้อีกว่า หลงยศลืมตาย หลงกายลืมแก่ และความจริงก็มีให้เห็นอยู่ทุกวันนี้ ที่บางท่านใกล้จะเข้าโลงแล้ว ก็ยังหลงและมัวเมาในอำนาจวาสนา ตำแหน่งหน้าที่ จนลืมไปว่า อีกไม่นาน ตนก็จะต้องทิ้งต้องจากสิ่งเหล่านี้ไป แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนได้หลงมัวเมา เฝ้าแสวงหา หวงแหนเกาะแน่นอยู่นั้น ก็จะต้องสลายไปพร้อมกับความตายของตน สูญเปล่า ไม่ได้ตามติดกับตนไปด้วยเลย แล้วไม่นาน ผู้คนที่อยู่เบื้องหลัง ก็ลืมเลือนตนไปเสียสิ้น ดูเหมือนกับวันเวลาทั้งหลาย ที่ตนได้ต่อสู้เหนื่อยยากขนขวาย จนได้สิ่งดังกล่าวมานั้น ต้องโมฆะสูญเปล่าไปโดยหาสาระประโยชน์อันใดมิได้เลย ดังที่กล่าวมาแล้วว่ามรณสติ เป็นการหมั่นระลึกถึงความตาย เป็นการพัฒนาจิตให้รู้โลกตามที่เป็นจริง และเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เมื่อวันเวลานั้นมาถึง ท่านพระอาจารย์พุทธทาสภิกขุ ได้บรรยายไว้ว่า การเรียนรู้ชีวิตใกล้ตาย ทำให้มีปัญญาที่สมบูรณ์ขึ้น เราจะศึกษาความเจ็บ ความตาย ความทุกข์ให้มันชัดเจน ไม่สบายทุกที ก็ฉลาดขึ้นทุกทีเหมือนกัน นอกจากนี้ ท่านยังได้ให้ข้อเตือนใจว่า การตายเป็นหน้าที่ของสังขาร ยังไม่มีทางเปลี่ยนแปลงแก้ไข นอกจากการต้อนรับให้ถูกวิธี การเจริญมรณสติ จึงไม่ใช่เรื่องของเชิญชวนให้ยินดีในความตาย แต่เป็นการทำความเข้าใจในกฎของธรรมชาติ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนแปลง และเป็นไปเช่นนั้นเอง ในมหาสุกุลทายิสูตร มัชฌิมปนาต มัชฌิมนิกาย พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า กายของเรานี้แหละ มีรูปประกอบด้วยมหาภูมิสี่ คือดินน้ำลมไฟ เกิดแต่บิดามารดา มีอันทำลายและแตกกระจายเป็นธรรมดา และวิญญาณของเรานี้ ก็อาศัยอยู่ในกายนี้ เนืองอยู่ในกายนี้ เปรียบเหมือนแก้วไพฑูรย์อันงาม มีด้ายขาว เหลือง แดง เขียว หรือนวล ร้อยอยู่ในนั้น แม้มรณสติ หรือการระลึกถึงความตาย จะเป็นการเรียนรู้ความจริงของธรรมชาติ และจะช่วยให้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท แต่คนส่วนหนึ่งก็ยังกลัวความตายอยู่มาก และไม่อยากแม้แต่จะคิดถึงเรื่องเหล่านี้ บางคนหลีกเลี่ยงที่จะไปร่วมในงานสวดศพ แต่ยินดีที่จะไปงานฉลองวันเกิด แท้จริงแล้วการเกิดก็คือจุดเริ่มต้น ที่จะตามมาด้วยความเจ็บ ความแก่ และความตาย ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ความตายมาจากความเกิด ถ้าไม่อยากตาย ก็ต้องอยากเกิด คือไม่มีภพ ไม่มีชาติ ที่ว่าไม่มีภพ ไม่มีชาติ คือไม่มีอุปทาน ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในนั้น ท่านอาจารย์ชาสุภัทโท ได้บรรยายไว้เกี่ยวกับกบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัวว่า อุปทานเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าอุปทานนั้นเราปล่อยไม่ได้ เราอยากสงบ มันก็ไม่สงบ ท่านได้กล่าวถึงพุทธโอวาทของพระพุทธองค์ว่า ตายนี้มาจากความเกิด ถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิดสิ แต่นี่อยากเกิดอีก แต่ว่าไม่ตาย พูดกับกิเลสตัณหามันพูดยาก มันลำบาก มันถึงมีการปล่อยวางได้ยาก มีการปล่อยวางไม่ได้ดังนี้ วาระสุดท้ายของชีวิต เป็นหนทางที่ทุกคนต้องผ่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากได้มีการเตรียมตัวไว้บ้าง เมื่อวันนั้นมาถึงจริงๆเข้า จะได้ตั้งรับอย่างถูกวิธี ไม่เกิดความหวาดกลัว ทุรนทุราย จนทำอะไรไม่ถูก การเจริญมรณสติ จึงเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำเอง ส่วนการดูแลเกี่ยวกับความเจ็บป่วย การบรรเทาปวด เป็นเรื่องที่แพทย์จะช่วยได้ ซึ่งผู้ป่วยได้เขียนไว้ คือแสดงเจตนาเป็นตัวหนังสือไว้ล่วงหน้า เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลในวาระสุดท้ายของชีวิตว่า ขอให้ดูแลแบบประคับประคอง เพื่อจากไปอย่างสงบ ไม่ประสงค์ให้ใช้เครื่องมือต่างๆ เช่นไม่ประสงค์จะให้ใส่ท่อช่วยหายใจทางปาก ใส่สายอาหารทางจมูก เจาะคอ หรือปั๊มหัวใจ เหล่านี้สามารถเขียนไว้ได้ เพราะการยืดความตายด้วยเครื่องมือเหล่านี้ จะทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน และจากไปอย่างไม่สงบ การเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องนี้ จะทำให้แพทย์และญาติทราบความประสงค์ที่แท้จริง และถือปฏิบัติได้ถูกต้อง ส่วนเรื่องทรัพย์สินก็สามารถเขียนเป็นพินัยกรรมไว้ได้ หากได้เตรียมพร้อมในเรื่องต่างๆดังกล่าว จะเกิดความรู้สึกว่าได้จัดการภาระที่คั่งค้างเสร็จสิ้นแล้ว จิตใจจะเบาสบายขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ก็มีบางกรณีที่ผู้ป่วยเกิดความกังวลกับความเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ และอยากจะให้ความตายมาถึงเร็วๆ เพื่อให้พ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ กลายเป็นความทุกข์ความกังวลอีกแบบหนึ่ง ในเรื่องนี้คงจะต้องทำความเข้าใจในความจริงของธรรมชาติว่า การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ล้วนแล้วเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ตามเหตุตามปัจจัย ที่ไม่มีใครสามารถไปกำหนดได้ อย่าลืมหลักธรรมที่ว่า ความอยากมีอยากเป็น ก็เป็นทุกข์ ความไม่อยากมีไม่อยากเป็น ก็เป็นทุกข์ ทั้งภวตัณหา และวิภวตัณหา ล้วนนำมาซึ่งความทุกข์ มรณสติ การระลึกถึงความตาย จึงไม่ใช่การยินดีในความตาย หรือเกิดความเบื่อหน่ายชีวิต จนอยากจะจากโลกนี้ไปเร็วๆ ส่วนสำหรับบุคคลผู้ตื่นอยู่ มันเจริญมรณสติอยู่เนืองๆ ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท ครั้นความตายมาถึงเข้า ย่อมไม่วิโยคตกใจ พร้อมเผชิญต่อความตายดังหนึ่งคนงาน ยืนรอเวลาเลิกงาน ด้วยใจยินดีปรีดา มาถึงเมื่อไหร่ ก็พร้อมไปเมื่อนั้น